Sun Century มุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์แพลตฟอร์มธุรกิจเครือข่ายที่มีความสุขที่สุดเพื่อมวลมนุษย์ Sun Century Group หรือ Sun Century เป็นบริษัทในเครือของบริษัท Glory Group Holding Glory Group Holding รวบรวมและนำข้อดีแต่ละแบบของบริษัทในเครือ จัดตั้งเป็น Sun Century เพื่อสร้างนวัตกรรมธุรกิจแห่งการแบ่งปัน และสร้างโอกาสใหม่ทางธุรกิจ ด้วยกลยุทธ์การสร้างความแตกต่างที่ดีกว่า จากวิธีการทำธุรกิจเครือข่ายแบบเดิมๆเพื่อตอบสนองความต้องการของนักธุรกิจเครือข่ายในยุคปัจจุบัน Sun Century มุ่งมั่นที่จะช่วยให้ทุกๆท่านได้รับประโยชน์สูงสุดจากนวัตกรรมธุรกิจแห่งการแบ่งปัน ซึ่งจะเอื้อประโยชน์ต่อการพัฒนาสังคม และคุณภาพชีวิตของมนุษย์ เราเป็นบริษัทร่วมทุนนานาชาติที่มีใบอนุญาตทำธุรกิจที่ถูกกฎหมาย เราพร้อมสร้างความร่วมมือกับบริษัทระดับโลกที่มีใบอนุญาตทำธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้อง ซึ่งจะส่งเสริมรูปแบบทางธุรกิจของ Sun Century ให้ขยายไปทั่วโลกได้อย่างรวดเร็ว ปัจจุบัน Glory Group Holding มีบริษัทในเครือ 5 บริษัทได้แก่ บริษัท Harmonic Paradise Group บริษัท Cherish Generation บริษัท Philosophy of Successful บริษัท Gmall Holding และบริษัท Big Wise เรามีธุรกิจที่ครอบคลุมเชื่อมโยงไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นยุโรป อเมริกาและเอเชีย Glory Group Holding นั้นเป็นทั้งผู้ผลิต ค้นคว้าวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยตนเอง ซึ่งมีฐานการดำเนินการธุรกิจอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นแบรนด์สินค้าที่มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติ ทั้งในยุโรปและอเมริกา โดยมีพณท่านยังอามัดมูเลียดาโตเซริเตงกู บาฮารุดินดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการบริหารบริษัท Glory Group Holding ท่านสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเดอมงฟอร์ตแห่งสหราชอาณาจักร ท่านมีความสามารถเปี่ยมล้นด้วยประสบการณ์ ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจทั้งในระดับประเทศและในระดับนานาชาติ และท่านเป็นบุคคลที่มีคนรู้จักอย่างกว้างขวาง ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการในหลายธุรกิจ รวมถึงการลงทุนในอุตสาหกรรมเหมืองแร่และอุตสาหกรรมการต่อเรือ โดยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการที่ปรึกษาบริษัท และประธานบริษัทในหลายบริษัท ด้วยภาวะผู้นำและประสบการณ์การบริหารที่ประสบความสำเร็จ Glory Group Holding เราจะมุ่งไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ร่วมกัน และบริษัทพร้อมที่จะเป็นส่วนร่วมในการช่วยเหลือและพัฒนา และสร้างสังคมที่ดีงามควบคู่กันไป ในงานการประชุมพฤกษศาสตร์นานาชาติครั้งที่ 19 จัดในหัวข้อ Green Build Future หรือธรรมชาติสร้างอนาคต ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2560 ที่เซินเจิ้น Convention and Exhibition Center ประเทศจีน ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และนายกรัฐมนตรีลีคีเกียง ได้ส่งจดหมายแสดงความยินดีผ่านงานประชุมนานาชาติในครั้งนี้ด้วย เป็นที่ทราบโดยทั่วกันว่างานประชุมพฤกษศาสตร์นานาชาติมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาวิทยาศาสตร์ด้านพืชในระดับโลก Glory Group Holding ได้รับเชิญเป็นเกียรติให้เข้าร่วมการประชุมดังกล่าว และมีโอกาสได้พบปะกับผู้เชี่ยวชาญด้านพฤกษศาสตร์จากหลายประเทศ หลายภูมิภาคทั่วโลก และในงานการประชุมครั้งนี้ Glory Group Holding ได้ตกลงลงนามความร่วมมือกับบริษัท Plant Intelligence Holding ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะผู้จัดงานในฐานะผู้บุกเบิกในการพัฒนาด้านสรรพคุณทางพฤกษศาสตร์ บริษัท Plant Intelligence Holdings ได้ดำเนินการผลิตและจัดจำหน่าย และเผยแพร่ข้อมูล เทคโนโลยีชั้นนำระดับโลก เป็นการเปิดศักราชใหม่ในการรับรู้ของมนุษย์ เกี่ยวกับการค้นพบสรรพคุณอันมหัศจรรย์ของพืช นายยองวูจิน ประธานกรรมการและหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของบริษัท Plant Intelligence Holdings นักวิทยาศาสตร์ชาวเกาหลี ประสบความสำเร็จในการแยกเซลล์ต้นกำเนิด การทำการเพาะเลี้ยงเซลล์ต้นกำเนิดจากพืช หรือที่เรียกว่าเซลล์ที่ไม่มีวันตาย เซลล์ต้นกำเนิดจากพืชนี้มีส่วนสำคัญและจำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของพืช และสามารถรักษาระดับการเจริญเติบโตต่อไปได้อย่างมหัศจรรย์ ผลของการค้นคว้าวิจัยได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียง Natural Biotechnology และออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง Discovery ซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์ด้านสารคดีที่ใหญ่ที่สุดในโลก จึงเห็นได้ชัดว่าเทคโนโลยีเซลล์ต้นกำเนิดนั้นได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายในวงการวิทยาศาสตร์ ด้วยระยะเวลากว่า 160 ปีของวิทยาศาสตร์ด้านชีววิทยา คุณยองวูจินได้จดสิทธิบัตรและพัฒนาไปสู่การผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆที่หลากหลายเช่นด้านอาหาร ด้านการแพทย์ ด้านความงามเป็นต้น เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตมนุษย์ เทคโนโลยีเซลล์ต้นกำเนิดเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของโลก ดังนั้น Glory Group Holding จึงให้ความสำคัญอย่างเต็มที่กับความร่วมมือของทั้งสองบริษัทว่าจะร่วมกันเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเซลล์ต้นกำเนิดจากพืช และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน และเป็นการสร้างยุคใหม่ของสูตรลับเซลล์ต้นกำเนิด การเลือกแหล่งน้ำที่เหมาะสม จะทำให้คุณสามารถจับปลาตัวใหญ่ได้ ดังนั้นการเลือกธุรกิจที่มีกระแสเติบโต จะนำความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาสู่ท่าน กระแสที่มาแรงในศตวรรษที่ 21 นั่นคือ ธุรกิจเครือข่าย ระบบบล็อกเชน อินเทอร์เน็ตบนมือถือ และการทำธุรกรรมออนไลน์ Sun Century ได้เริ่มนำแนวคิดทางเศรษฐกิจแบ่งปัน และสร้างแพลตฟอร์มธุรกิจที่ยอดเยี่ยมเข้ามาทำเป็นธุรกิจ ในการเป็นเจ้าของร่วมกัน แบ่งปันร่วมกัน และสำเร็จไปด้วยกัน พวกเราสร้างธุรกิจ ธุรกิจช่วยเหลือสังคม พร้อมพัฒนาคุณภาพชีวิตไปด้วยกัน เราเชื่อว่าแนวคิดธุรกิจอันเป็นเอกลักษณ์ของ Sun Century จะสร้างโอกาสทางธุรกิจในระบบเครือข่าย เรามาร่วมกันนำนวัตกรรมระบบธุรกิจแพลตฟอร์มนี้ส่งต่อไป เพื่อสร้างแพลตฟอร์มการแบ่งปันทางธุรกิจที่ดีที่สุด ขอเชิญทุกท่านมาร่วมกับเราในการสร้างธุรกิจช่วยเหลือชุมชน มีความสุขกับชีวิต การเป็นเจ้าของร่วมกัน และการชนะไปด้วยกัน การรักษาความยุติธรรมและมอบความรักแด่คนทั่วโลก สุขภาพดีพาชีวีมั่งคั่ง Sun Century First in the World.